I can't seem to look away. I'm
สวัสดีนะคะนักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนนะคะ วันนี้เราจะเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เรื่องการบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันนะคะ เรามาดูตัวอย่าง การบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันนะคะตัวอย่างที่1 3ส่วน9บวก1ส่วน9เท่ากับ เราก็นำตัวเศษก็คือด้านบนนะคะเอามาบวกกัน3บวก1ส่วนตัวส่วนเหมือนเดิมก็คือ9นะคะ ได้เท่ากับ3บวก เอาใหม่นะคะก็ได้เท่ากับ4ส่วน9นั่นเองนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่2 5ส่วน10บวก4ส่วน10ทำยังไงคะแบบแรกเราก็เอาตัวเศษด้านบนก็คือ5บวกด้วย4นะคะตัวส่วนก็คือ10เหมือนเดิม10เราเอามาแค่ตัวเดียวนะคะเพราะตัวส่วนมันเหมือนกันนะคะก็คือ10นั่นเอง ได้เท่ากับ9ส่วน10นั่นเองนะคะต่อไปตัวอย่างที่3นะคะ7ส่วน15บวกด้วย5ส่วน15ก็เราก็นำเศษข้างบนก็คือ7บวกด้วย5ส่วน15เท่ากับ7บวก5เท่ากับเท่าไหร่คะ7บวก5เท่ากับ12ส่วน15เหมือนเดิม นะคะต่อไปตัวอย่างที่4ตัวอย่างที่4เดี๋ยวครูจะลองวาดแบบรูปภาพดูนะคะครูมี แถบกระดาษ แบ่งออกเป็น 5 ส่วนเท่าๆกัน 1 2 3 4 แล้วก็ 5 ครูแบ่งออกเป็น 5 ส่วนนะคะ ครูระบายสีแดง ขีดสีแดง 1 ส่วน เขียนเป็นเศษส่วนได้อะไรคะสีแดง สีแดงเขียนเป็นเศษส่วนได้1 ส่วน 5ต่อไป ครูระบายสีเขียว ระบายสีเขียวไป 3 ช่อง สีเขียวเขียนได้อะไรคะ สีเขียวก็เขียนเป็น3 ส่วน 5แล้วก็นำมาบวกกันทั้งหมด ครูระบายสีไปทั้งหมดกี่ช่อง ก็จะได้เท่ากับ 1 บวก 3 ทั้งหมดส่วนด้วย 5 นั่นเองนะคะเท่ากับ 4 ส่วน 5 ก็คือครูระบายสีไปทั้งหมด กี่ส่วนคะ 4 ส่วน 4 ส่วนนั่นเองนะคะต่อไปตัวอย่างที่ 5ครูมีแถบกระดาษแบ่งออกเป็น 9 ส่วน เท่าเท่ากัน 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็ 9 ส่วนเท่ากันนะคะ ครูระบายสีน้ำเงินไป กี่ช่องดี2 ช่อง ครูระบายสีน้ำเงินไป 3 ช่อง เขียนเป็นเศษส่วนได้อะไรคะ เขียนเป็นเศษส่วนได้3 ส่วน 9 ต่อไปครูระบายอีก แถบในช่องครูระบายไปสีเหลือง ระบายไปกี่ช่องคะ 4 ช่องก็จะเขียนเศษส่วนได้4 ส่วน 9 นะคะ แล้วเราก็นำมา บวกกัน ครูอยากรู้ว่าครูระบายสีไปทั้งหมดกี่ช่องนะคะ เราก็เอาสีน้ำเงินก็คือ 3 บวกด้วยสีเหลืองก็คือ 4 ทั้งหมดส่วนด้วยเท่าไหร่คะ 9 นั่นเองนะคะ 3 บวก 4 เป็น 7 ตัวส่วนก็คือ 9 เหมือนเดิมนั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่าง แบบเป็นรูปวงกลมบ้างนะคะ รูปวงกลมครูแบ่ง ทั้งหมดเป็นกี่ส่วนคะ แบ่งเป็นทั้งหมด 8 ส่วน ครูก็ใส่เลข 8 ด้านล่าง 8 ส่วน รูปแรกครูระบายสีไป 3 ส่วน รูปที่ 2 ครูระบายสีไป 2 ส่วน บวกกันได้เท่าไหร่คะ ได้เป็น 5 ส่วน 8 ครูก็ต้องระบายสีกี่ช่องคะ 5 ช่อง นั่นเองนะคะ ต่อไป ตัวอย่างต่อไป ครูมีวงกลมแบ่งออกเป็น 5 ส่วน ครูก็ใส่ส่วนคือ 5รูปที่ 1 ครูระบายสี รูปที่ 1 ครูระบายสีไป 1 2 นะคะ ก็ใส่ 2 ต่อไปรูปที่ 2 ครูระบายสีไป 1 2 3 ครูก็ต้องเขียนเลข 3 นั่นเองนะคะ บวกกันได้ 5 ส่วน 5 ครูก็ต้องระบายสีทั้งหมดกี่ส่วนเอ่ย 5 ส่วน หรือ 1 1 คืออะไร 1 ก็คือ 1 รูป ก็คือระบายสีหมดทุกช่องนะคะ ต่อไป ตัวอย่างต่อไป ตัวอย่างสุดท้าย ครูแบ่งวงกลมออกเป็น 4 ส่วน นักเรียนก็เขียน 4 ส่วนเท่าๆกัน รูปที่ 1 ครูระบายสีไป 1 ส่วน ครูก็เขียน 1 รูปที่ 2 ครูก็ระบายอีก 1 ครูก็ใส่เป็น 1 นะคะ บวกกันได้เป็น 2 ส่วน 4 นั่นเอง ครูก็ต้องระบายสีกี่ส่วนคะ 2 ส่วนนั่นเองนะคะ นักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะ พอจะเข้าใจแล้วนะทำแบบฝึกหัด
เรียนก็เริ่ม
แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ เล่มสีขาว หน้าที่ 152 ถึง 154 นั่นเองนะคะ 152 ถึง 154 นักเรียนทำเสร็จแล้วให้นักเรียนส่งกลับมาให้คุณครูตรวจนะคะ
I can't seem to look away. I'm hanging.